0-0
นะครับมาดูตะกร้อพอกเดียวนะครับเจ้าเทพลายพรางนะครับเจอกับป๋าหงอกพระราม3เป็นตะกร้อพอกเดียวนะครับ
0-0
เอาเสิร์ฟมาเจ้าเทพแปรกลับไปออกโอ้โห อย่าลืมนะครับป๋าหงอกนี่อายุจะ60นะครับเจ้าเทพเพิ่งจะ20อายุห่างกัน40ปี อายุไม่ใช่อุปสรรคสำหรับนักกีฬาที่ชื่นชอบเซปักตะกร้อนะครับ
1-0
เอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าเทพแปรกลับไปไม่ข้าม เอาละครับตอนนี้ป๋าหงอกขึ้นนำแล้วครับ
2-0
2-0เอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าเทพเรียบร้อย
3-0
3-0แล้วครับเอาแล้วครับเจ้าเทพแปรกลับไปป๋าหงอกแปรกลับมาเจ้าเทพแปรเข้าป่าเข้าดงนะครับโอ้โหนี่นะครับตะกร้อพอกเดียวพื้นไม่แน่นเนี่ย ไม่ใช่ตะกร้อจับยกนะครับคือต้องสวนกลับในจังหวะเดียว
4
4-0นะครับ เอาแปรกลับไปอยู่ที่ป๋าหงอกแปรกลับมาเอาแปรกลับไป
เรียบร้อยดี
เอาครับเจ้าเทพลายพรางจะได้สักแต้มไหมตอนนี้ เอาแปรอย่างเดียวเหรอ เอาไม่ใช่ทุกอย่างเหรอ
5-0
เอาแปรกลับไป เอาแปรกลับมาเจ้าเทพแปรกลับไปป๋าหงอกโอ้โห
ดีเปลี่ยนทรง
เอาครับอยู่ที่เจ้าเทพนะครับต้องเสิร์ฟเป็นแต้มนะครับถ้าเสิร์ฟไม่เป็นแต้มโดนป๋าหงอก
0-5
0-5เอาเสิร์ฟไปเอาป๋าหงอกเข้ามาเจ้าเทพแปรกลับไป ป๋าหงอกแปรกลับมาเจ้าเทพแปรกลับไป ป๋าหงอกแปรกลับมาเจ้าเทพแปรกลับไปเรียบร้อย เอาละครับแต้มที่หนึ่งมาแล้วครับของเจ้าเทพลายพราง
1-5
1-5เอาเสือไป
ลูกดีเปลี่ยนทรง
<laughs> โอ้โหครับ ดูที่ว่าจะออกฝั่งไหนนะครับตะกร้อพอกเดียว เอาเสือมาเอาแปรกลับไปป๋าหงอกแปรกลับมาเจ้าเทพแปรกลับไปเอาป๋าหงอกแปรกลับมาเจ้าเทพแปรกลับไปใส่เด็ดเรียบร้อย
6-1
6-1เอาแล้วครับเจ้าเทพว่าไง ป๋าหงอกป๋าหงอกเอาโหเจ้าเทพแปรออก
กูยังไม่กล้าเตะเลย พร้อม 7-1
7-1นะครับเอาแปรกลับไปเอาป๋าหงอกแปรกลับมาเจ้าเทพแปรกลับไป ป๋าหงอกแปรกลับมาเจ้าเทพแปรไม่ข้าม
ได้แต้ม พร้อม 8-1
8-1นะครับเอาไปแล้วครับ
ได้
ไม่ข้าม
ต่อแต้มแทบไม่ทันครับตอนนี้ อ๋อ
เอาแปรกลับไป ป๋าหงอกแปรกลับมาเจ้าเทพแปรกลับไป เอ้าลงนะครับโอ้โห ป๋าหงอกแกเป็นพื้นตะกร้อที่เปิดป๊อกเดียวได้ดีนะครับ
1
แต่ว่าบางทีแกตาลายนะครับถ้าข้ามมาแกติดตะกร้อไม่ได้นะครับ เอาแปรกลับมาเจ้าเทพแปรกลับไปเอาป๋าหงอกแปรกลับมา แปรกลับไปเอาข้ามไม่ข้ามข้ามไปแล้วไม่ข้ามโอ้โห
พร้อม 9-1
9-1เอาแปรกลับมาเอาแปรกลับไปแปรกลับมา เอาแปรกลับไปออกโอ้โห
จะแก้มบอก อ๋อ 10-1
10-1นะครับเอาเปิดไป อยู่ที่เจ้าเทพต้องเสิร์ฟให้ได้12แต้มนะถึงจะชนะ
1-10
1-10
พร้อม 10-1
10-1นะครับ ถ้าโต้ปอกเดียวในแปรอายุประมาณจะ60เนี่ย ป๋าหงอกไม่เป็นสองรองใครนะครับในย่านสนามปีนังนะครับเฉพาะในย่านนี้นะครับ ถ้าที่อื่น ป๋าหงอกคงสู้ไม่ได้
1-10
เพราะไม่ชินสนามแถวพระราม3นี่ป๋าหงอกยังพอเตะนะครับ ถือว่าออกกำลังกายนะครับป๋าหงอกผู้ชื่นชอบกีฬาแล้วมี ศิลปินในหัวใจแกชอบดีดพิณนะครับ
ต่อ1
เอาเสิร์ฟมาเจ้าเทพแปรกลับไป
1-10
1-10
เดี๋ยว 1-10
เอาเสิร์ฟไปเอาป๋าหงอกแปรกลับมา ออกเอาแล้วครับแต้มที่2มาแล้วครับ
ได้แต้ม
ต้องเสิร์ฟอีก10ลูกครับถึงจะชนะเจ้าเทพ
2-10
2-10 เอาแปรกลับไปเอาป๋าหอกแปรกลับมาเจ้าเทพแปรกลับไปป๋าหอกแปรกลับมาเจ้าเทพแปรกลับไปป๋าหอกแปรกลับมาเจ้าเทพแปรกลับไป ป๋าหอกแปรกลับมา แปรแปรแปรไม่ข้าม
2
เจ้าเทพนี้ต้องไปฝึกวิทยายุทธอีกเยอะนะครับ ถ้าไม่มีพื้นนะครับเจอป๋าหอกนี่ลำบากแน่นอนเอาเซิร์ฟมาเอาแปรกลับไป ป๋าหอกแปรกลับมาเอาแปรกลับไปป๋าหอกแปรกลับมาเรียบร้อย 11-2 ลูกเดียวเกม นึกว่าข้ามทุกอย่าง
เที่ยว11-2
11-2 เกมไม่เกม ป๋าหงอกแปรกลับมาอยู่ที่เจ้าเทพแปรกลับไปป๋าหงอกแปรกลับมาเจ้าเทพแปรกลับไป เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมยังอยู่เอาแปรกลับมาเอาแปรกลับไปไม่ข้ามจบเกมป๋าหงอกพระราม3เอาชนะด้วยสกอร์12-2นะครับโอ้โหถือว่าขาดนะครับ ผืนระดับเทพอายุ6จะ60แล้วครับป๋าหงอก กับเจ้าเทพอายุห่างกัน40 ปีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ
ตัดเลย